บางครั้งที่เราพูดเราแนะนำอะไรไปด้วยความหวังดี แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้กลับมาคือการทะเลาะกัน วันนี้ค่ะครูจะมาบอกสามคำค่ะที่คนมักจะใช้บ่อยๆโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันเป็นคำที่เราตั้งใจดีกับผู้ฟังแต่ผู้ฟังจะได้ยินว่าเรากำลังทำให้เขารู้สึกตัวเล็กหรือด้อยค่าคำแรกนะคะ ใจเย็นๆ เวลาที่เราบอกให้ใครใจเย็นๆเนี่ยค่ะสมมุติใครกำลังทะเลาะอยู่ลูกค้าเราเจอลูกค้าใช่ไหมลูกค้ากำลังโกรธแล้วเราก็เดินไปอ๋อใจเย็นๆค่ะลูกค้าใจเย็นๆเวลาที่เราบอกให้ใครบางคนใจเย็นๆเนี่ยเรากำลังทำให้เขารู้สึกว่าเราหลอกด่าเขาว่าเขาอะ ใจร้อนค่ะเราไม่ได้ตั้งใจนะแต่นั่นคือสิ่งที่เขาได้ยินค่ะเพราะเวลาที่เราบอกให้ใครใจเย็นๆน่ะเรากำลังพูดเป็นนัยยะว่าสิ่งที่เธอรู้สึกอยู่ตอนนี้มันไม่ถูกต้องนะแปลว่าเธอเป็นคนใจร้อนทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขารู้สึกอ่ะคุณไม่เข้าใจความรู้สึกเขาเรามักจะได้ยินนะเย็นอะไรล่ะเธอไม่เข้าใจหรือไงเย็นบ้าเย็นบออะไรล่ะมันจะไปจบกันตรงนั้นได้ ถามว่าคำว่าใจเย็นๆห้ามใช้เลยไหมจริงๆใช้ได้ค่ะแต่ผู้ใช้ต้องมั่นใจว่าเราอ่ะมีอำนาจหรือมีศักดิ์และสิทธิ์มากกว่าเช่นเจ้านายบอกลูกน้องใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดกันอย่างเงี้ยได้นะคะแม่บอกลูกได้แต่ถ้าเราเป็นพนักงานขายจะไปบอกลูกค้าที่กำลังโกรธว่าใจเย็นๆสิ่งที่เขาได้ยินคือเธอกำลังต่อว่าฉันว่าฉันใจร้อน ข้อที่สองนะคะคือคำว่า เธอควร คำว่าเธอควรเนี่ยค่ะมันมีนัยยะบางอย่างที่จะบอกให้คนฟังรู้สึกว่าเขาอะตัวเล็กกว่าแล้วเขาคิดไม่ได้เช่นเธอควรทำแบบนี้นะเธอควรที่จะหรือเธอไม่ควรที่จะทำอะไรบางอย่าง สิ่งที่คนได้ยินนะคะเขาจะรู้สึกเลยว่าอ๋อนี่ฉันกำลังอยู่ภายใต้อานัตของเธอนะเธอกำลังเหนือกว่าฉันนะและเธอกำลังควบคุมฉันอยู่เราสามารถใช้เป็นคำไหนแทนได้เราอาจจะมองว่าเออในมุมเราเรามองว่าอย่างนี้เธอคิดว่ายังไงในมุมเราเราคิดว่าถ้าเธอทำแบบนี้มันอาจจะออกมาเป็นแบบนี้ได้นะอ่าเธอว่ายังไงเราเป็นการแชร์ไอเดียกันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเราเสมอกันค่ะ และอันสุดท้ายค่ะนั่นก็คือ ทำไมถึงจุดๆๆอ่าทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะทำไมไม่บอกฉันล่ะทำไมทำไม่ได้ล่ะคำแบบนี้ค่ะมันคือการกล่าวโทษค่ะนะทำไมเธอไม่พูดทำไมเธอไม่ฟังฉันทำไมเธอไม่เป็นอย่างนั้นทำไมเธอไม่ทำแบบนี้สังเกตดีๆนะคะมันไม่ใช่ประโยคคำถามแต่มันคือประโยคต่อว่าฉะนั้นเมื่อพูดไปแล้วมีแนวโน้มสูงมากที่คนฟังจะรู้สึกต่อต้านค่ะฉะนั้นวันนี้ถ้าไม่อยากทะเลาะกับใครนะคะสามคำนี้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยค่ะ